อันนี้การพัฒนาของคนนี่ เจริญ สามารถที่จะ ทำให้เกิดความสะดวกสบาย แต่ว่าสุดท้ายบางคนก็หลงมัน คือเวลามันสบายมากๆมันไม่ได้สบายเหมือนเดิมมันก็ทุกข์ มันไม่ได้เหมือนเดิมมันก็มีปัญหา กิเลสตัณหาก็เห็นกันได้ก็แย่งกัน อะไรที่มันดีอะไรที่มันอะไร อันนี้ก็เป็นทางแห่งความทุกข์ ทุกข์หลายกว่าหมาแบบนี้บางคน หมามันยังไม่ฆ่าตัวตาย เคยเห็นมีหมาอกหักแล้วก็โดดน้ำตายมีป่ะ หมามันเสียใจมันโอ้ยมันไปกินยาตาย หมามันเสียใจมันพากันแบบ ประชด พากัน ไม่พอใจ หมาทั้งหลายก็เลยพากันออกมาประท้วง จากที่คนไม่ได้ดูแลมันอย่างเต็มที่ไม่ได้ออกกฎหมายควบคุมหมา อะไรสารพัดล่ะ มันก็ไม่ได้ทุกข์เหมือนคนบางคนใช่ไหม คนบางคนเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นมากจากสิ่งที่ตนเองทำ จากสิ่งที่ตนเองมี แทนที่จะมีความสุขแทนที่จะสะดวกสบาย กลายเป็นทุกข์ เวลาไม่มีก็ทุกข์เวลาสูญเสียก็ทุกข์ อยากได้ใหม่ก็ต้องลำบากอีก ชีวิตถ้าเราไม่มีธรรมะ มันก็เลยจะเป็นอะไรที่ให้เราแบบทุกข์ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันไม่ฆ่าตัวตาย มันก็ทุกข์อยู่ ถึงมันจะแบบไม่มีบ้านอยู่ ไม่ได้มีเงินซื้ออาหารกิน หรือว่าไม่ได้มีเสื้อผ้าใส่ แต่มันก็อยู่ได้ มันก็สามารถที่จะ นอนหลับได้ ไปมาตามปกติมัน แต่ว่าคนนี่ เครียดมากละเขาก็บ่กิน กัดสั่งมาละบ่อยากเบิ่งฮอดหน้า บ่อยากฮอด ไปหาบ่อยากคบขาสมาคม เกิดความโกรธ ชนิดที่ว่าสามารถที่จะ ฆ่ากันได้ คดโกงกันได้ เกิดการหลอกลวงกัน อะไรสารพัดยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานี่จะต่างกันกับสัตว์เดรัจฉาน หรือว่าจะต่างกันในการเกิดมาของแต่ละคนนี่ ด้วยอะไร ด้วยธรรมะ ด้วยสติปัญญา ที่เราจะสามารถเข้าใจในชีวิตเนี่ย ว่าชีวิตเรานี่ เกิดมาเป็นคน หรือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ อันนี้เราจะต้องมีธรรมะรับผิดชอบตนเอง เพื่อไม่ให้ตนเองเป็นทุกข์ เพื่อให้ตนเองมีความสุข เพื่อไม่ให้ตนเองไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์คือไม่แบบไปหลงไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น การที่พวกเราจะสามารถที่จะนำตนไปสู่ความสุขหรือว่าสู่ความพ้นทุกข์ได้ มันจึงต้องอาศัยธรรม พุทธศาสนาจึงเป็นทางออก ให้พวกเราทั้งหลายได้เอาธรรมะ มาดับทุกข์ให้กับตนเองในแต่ละระดับชั้น ของการเป็นอยู่ ของการเป็นอยู่ในชีวิตเรา ตั้งแต่ระดับชั้นทางธรรม จนถึงระดับชั้น ในการมีฐานะ ในการมีฐานะนี้ ก็สามารถที่จะมีความสุขได้สามารถที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวย ไม่ได้มีเกียรติมียศ เราจึงเห็นว่ามีคนแบบเป็นยาจกเป็นคนทุกข์คนยาก สามารถบรรลุธรรมได้ แล้วก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พุทธศาสนานี่จึงเปิดรับทุกชนชั้นวรรณะ ที่เขาพูดกันใน ศาสนาพราหมณ์พวกจันทาน พวกวรรณะต่างๆที่แบบเขาดูถูกกัน แต่พวก พราหมณ์พวกกษัตริย์พวกแพทย์พวกสูตรก็อีกระดับหนึ่ง แต่พอมาถึงพวกจันทานนี่ เขาพากันดูถูก แต่พุทธศาสนาให้โอกาสนะ ฉะนั้นถ้าเรามองไปถึงว่าการเป็นอยู่ที่เราเกิดมาทุกระดับชั้นเนี่ย เราไม่ได้อาภัพเลยในพระพุทธศาสนานี้ อันนี้ต้องพูดว่าในพระพุทธศาสนานี้เด้ ถ้าในความเชื่อลัทธิอื่นศาสนาอื่นหรือว่า ในสังคมที่เขาแบบ แบ่งแยกกัน หรือว่าสำคัญตนกัน ในชนชั้นวรรณะ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย ที่เราสามารถที่จะเข้าถึงธรรม แล้วก็นำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ยาจกเข็นใจคนทุกข์คนยาก คนที่ไม่มีความรู้มาก ไม่ได้เป็นแบบผู้ เรียนจบสูงๆระดับ อะไรก็แล้วแต่ละ ที่เขาสามารถที่จะแบบได้รับการยอมรับในสังคม พวกที่เรียนระดับปริญญา จนถึงด็อกเตอร์ กับเรียนป สี่ หรือแม้แต่คนอ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้เรียนหนังสือมาก แต่สามารถที่จะละความโลภได้ ละความโกรธได้ ละความหลงได้ ก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ ฉะนั้นพุทธศาสนานี่จึงเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาส จะเป็นคนมีฐานะตั้งแต่ต่ำต้อยยากจน จนถึงฐานะร่ำรวยหรือว่ามีเกียรติมียศสูงสุด ยังไม่แค่นั้นนะ พุทธศาสนายังให้โอกาสคนชั่วคนเลว คนที่เคยทำผิดมาก่อน ถึงแม้ว่าจะเคยชั่วเคยเลวเคยทำอะไรที่ไม่ดี แต่ถ้าเขากลับเนื้อกลับตัว ละเลิกสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มาพยายามที่จะทำความดีให้เกิดขึ้น สร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา คนที่เคยว่าเป็นคนเลว คนที่ว่าเป็นคนชั่ว ก็สามารถเป็นคนดีได้ สามารถกลับเนื้อกลับตัว บรรลุธรรมเป็นพระอริยะ จนเป็นพระอรหันต์ได้ ไอ้เรื่องของกรรมในอดีตนั้นเราไม่สามารถที่จะ ระลึกรู้ ของแต่ละคนหรือแม้แต่ตนเองก็ไม่มีญาณหยั่งรู้ แต่รู้ว่าเราทำชั่วแล้วเราจะละชั่ว เราจะไม่ทำชั่วอีก และอะไรที่เราเคยทำชั่วในอดีต มันก็เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาแก้ไข ในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว พุทธเจ้าก็ให้ธรรมะว่า อดีตก็ละไปแล้ว เราก็จะต้องปล่อยวางอดีตให้ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ปัจจุบันนี่ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นชีวิตจริงๆถ้าเราสามารถที่จะเริ่มต้นที่ปัจจุบันได้อนาคตเนี่ย เราก็จะนำตนไปสู่ความสำเร็จ นำตนไปสู่ความเจริญจากคนชั่วเป็นคนดี จากคนที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าอนาคตมันจะเป็นอะไรยังไงจนเป็นทุกข์จนเกินไป หรือว่าจนเครียด ให้เราคิดว่าอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง เหตุการณ์ต่างๆที่เราไปคิดไปกลัวหรือว่าอะไรต่างๆนะ มันยังไม่ถึง จะตกนรกก็นรกก็ยังไม่ถึงเพราะเรายังไม่ตาย จะไปสวรรค์สวรรค์ก็ยังไม่เห็นเพราะเรายังไม่ตาย ฉะนั้นชีวิตจริงๆที่เราสามารถที่จะเอาประโยชน์ ในการที่จะปฏิบัติตนเอง ก็คือปัจจุบันนี้ นรกที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตเนี่ย ถ้าเราทำปัจจุบันนี้ให้ดีนรกนั้นก็อาจจะไม่มี คือเราจะไม่ได้ตก ถ้าเราประมาท ที่ว่าเราทำดีแล้วเราจะไปสวรรค์ ถ้าปัจจุบันเราไม่ทำดีต่อไปทำชั่วใหม่ ชีวิตเราก็อาจจะไปตกนรกก็ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ ถ้าเราสามารถเข้าใจตรงนี้ได้ เราก็จะได้ประโยชน์ในชีวิตของเรา ถึงแม้เราจะอยู่ในฐานะไหนเคยทุกข์เคยยาก หรือว่าเป็นคนมั่งมี เป็นคนแบบไม่มีเกียรติมียศ จนถึงมีเกียรติมียศสูงสุด แม้แต่คนเคยทำชั่วทำบาป แต่ถ้าเรากลับเนื้อกลับตัว เราก็จะกลายเป็นคนดี หรือว่าสามารถเข้าถึงธรรม สามารถที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ อันนี้คือความพิเศษของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่จึงโชคดีนะ ที่ว่าเราเกิดมาแล้ว ตัวเรานี่ ที่เราจะต้องจัดการ ให้สามารถที่จะมีความสุขได้ในระดับหนึ่ง หรือว่าทำให้ตนเองนี่ไม่ทุกข์มาก ทางทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี จะว่ามันไม่ใช่ของเราร่างกายนี้นี่เราจะไม่สนใจจะไม่แบบรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราเป็นเกี่ยวข้องเราต้องปล่อยวางหมด โดยที่เราไม่ไปทำหน้าที่ก็ไม่ใช่นะ เพราะธรรมะคือหน้าที่ ที่เราต้องรักษาที่เราต้องปฏิบัติ ในเบื้องต้น ที่พูดในเบื้องต้นว่าระดับภูมิธรรมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน คือระดับฐานะมันก็ไม่เหมือนกัน ระดับภูมิจิตภูมิธรรมก็ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเราจะเอาแบบว่าใครที่เข้ามาสู่ศาสนาแล้วเนี่ย ต้องปล่อยต้องวางให้หมดต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ตัวเรานี่ พุทธเจ้าก็สอนครูบาอาจารย์ก็สอน ว่าตัวเราไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันนั้นมันเป็นธรรมะอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าในระดับภูมิธรรมของแต่ละคนนี่มันไม่เท่ากัน จะให้เขาแบบปล่อยวางจะให้เขาแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยที่ไม่ทำอะไรนี่บางทีมันก็จะกลายเป็นความแบบปล่อยทิ้ง หรือว่าเป็นการไม่รับผิดชอบ พุทธเจ้าให้โอกาส ให้โอกาสคนที่แบบมีภูมิธรรมที่แบบไม่สูง เป็นระดับธรรมดาโลกโลกฆราวาส จึงมีธรรมะของฆราวาส ฆราวาสธรรม ที่จะต้องรับผิดชอบตนเอง ในการเป็นอยู่ในฐานะไหน เพื่อไม่ให้ตนเองเกิด เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ แล้วก็เอาประโยชน์ในปัจจุบัน ในการที่เราจะสามารถสร้างฐานะครอบครัว ให้ตนเองมีความรู้มีความสามารถ ให้ตนเองมีแบบ ความขยัน แล้วก็รู้จักใช้รู้จักคบมิตรแล้วก็รู้จักการเป็นอยู่ที่สมควร ประโยชน์ในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นธรรมะนะ ถามว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยให้วางให้ลดให้ละ จนชนิดว่าทำลายความโลภ ทำลายความโกรธทำลายความหลง อันนั้นมันระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าผู้ที่มีธรรมแบบ ขั้นสูง ที่อยากนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดคือพระนิพพาน แต่ว่าคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดไม่ได้ เพราะภูมิธรรมมันไม่เท่ากัน คนอีกระดับหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องอยู่ในสังคมที่เขาต้องมีครอบครัว พุทธเจ้าก็สอนเลยนี่ สอนให้รู้จักทำมาหากิน สอนให้รู้จักหน้าที่ของตนเอง หน้าที่พ่อเป็นยังไงหน้าที่แม่หน้าที่ภรรยาสามี หน้าที่ลูกหน้าที่ครูบาอาจารย์ หน้าที่ลูกศิษย์ หรือว่าบริวาร พุทธเจ้าก็สอนในเรื่องทิศทั้งหกนี่ อันนี้คือระดับภูมิธรรมอีกระดับหนึ่ง ที่จะต้องรับผิดชอบหน้าที่ ถ้าใครสามารถยกจิตใจตนเองให้ให้มีปัญญา หรือว่าสามารถที่จะเข้าใจอะไรที่มันยิ่งขึ้น ก็เอาประโยชน์ในภายภาคหน้า สำเร็จเจริญในการดำเนินชีวิตพุทธเจ้าสอนไม่ให้หลงที ให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้ววันหนึ่งเราจะต้องจากวันหนึ่งจะต้องไม่ ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ และการที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันก็มีการสูญเสีย มันก็มีการผิดหวังได้ มันก็มีภพมีจาก ฉะนั้นเราต้องเตรียมใจไว้ เราจะต้องเข้าใจในความจริง ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ ทุกอย่างมันมีความทุกข์ซ่อนอยู่ได้มาก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมด ต้องรักษาต้องดูแลเกิดความหลงความหึงหวง เกิดการพัดพรากเกิดความเสียอกเสียใจ บางทีถ้าเราไม่มีธรรมะพอ ก็สามารถที่จะไปทำอะไรที่เลวร้ายกว่านั้น แก่งแย่งกันเข่นฆ่ากันเพื่อที่จะเอาให้ได้ตามใจของตนเอง พระเจ้าก็สอนให้เราไม่ประมาทอีกเหมือน ท่านได้ท่านมีท่านเป็น ท่านอย่าหลงนะ เพราะมันไม่เที่ยง ถ้าท่านไม่มีธรรมท่านก็จะมีทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านยึดมั่นถือมั่นมากท่านก็จะเป็นโอ หลงในสิ่งเหล่านั้น จนลืมว่าสิ่งเหล่านั้นวันหนึ่งมันต้อง มันต้องจากกัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะจากเราจะทำอย่างไร เหมือนกายเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่ากายเราไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเราตายเราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้แต่มันยังไม่ตายนี่ เราต้องดูแลมัน ต้องไปหาหมอถ้าไม่สบายป้องกันไว้ก็ต้องฉีดวัคซีน อาหารก็ต้องฉัน เพื่อให้ร่างกายเรานี่สามารถจะอยู่ได้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อพระนิพพาน เพื่อประโยชน์ยังไงเพื่อให้เราเกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกัน และก็ให้เกิดความสุขด้วย คือในระดับหนึ่งมันก็สามารถที่จะสร้างความสุข ความสำเร็จความเจริญในการเป็นอยู่ร่วมกัน เราจะบอกว่าเพื่อประโยชน์และความสุข และก็เพื่อที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ คือถ้าเราไม่มีกาย ในการที่เราจะได้ฝึกได้หัด ในการที่เราจะได้ยินได้ฟัง ในการที่จะให้เกิดความเข้าอกเข้าใจเกิดสติปัญญา เราจะเอาอะไรล่ะทีนี้ กิเลสเรายังไม่ลดไม่ละเรายังไม่หมด ถ้าเราปล่อยทิ้งตาย จิตใจเรายังไม่เข้าถึงธรรม เราจะปล่อยแบบทิ้งโดยที่ไม่รับผิดชอบกายนี้ให้กินอาหารให้มีที่อยู่ ให้มีเครื่องนุ่งห่มให้มียารักษาโรค มันก็จะเสียประโยชน์เกิดมาแล้ว ยังไม่ได้ทรัพย์ หรือว่าได้ทรัพย์แล้ว ยังไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์นั้นให้เกิดคุณค่าอย่างสูงสุดเหมือนกายเราเนี่ย เกิดมาแล้วเราได้กายมานี่เพื่อเอามาสร้างบุญเอามาสร้างกุศลเอามาประพฤติปฏิบัติแต่เราไม่เข้าใจ สามารถ เอาประโยชน์ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าบางคนก็เป็นหลง ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นวันหนึ่งเราไม่สามารถเอากายนี้ไปฝึกตนเพื่อที่จะเข้าถึงธรรม ไปมาเราก็จะได้แต่โลกียสุขไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงโลกุตตรธรรม คือการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ ใครที่มีความตั้งใจอย่างยิ่งทีนี้ ภูมิจิตภูมิธรรมมันแบบ มันสมควรแล้ว ไม่ได้หลงไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในโลกียสุข แต่ว่ายังมีกิเลสอยู่ ไม่สามารถที่จะลดละได้หมดก็มาเพียรเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย ก็มาเพียรมาละมาหัด มาปฏิบัติเพื่อให้ตนเองนี่สามารถที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ ก่อนที่เราจะตายจริงๆเราก็เอาร่างกายนี้มาฝึกตน มาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาปฏิบัติแสวงหา สิ่งที่มีคุณค่าให้กับชีวิตของพวกเรา ในการที่เราจะเอาประโยชน์ให้ได้ก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ ให้เราสามารถที่จะให้ได้คุณค่า ให้ได้ธรรมะ คือให้มันแบบดีที่สุด ถ้าเรายังมีกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกเกิดมามันก็จะมีทุน ถ้ามีบุญก็มีทุนทาง ทางโลกียสุข ถ้ามีธรรมก็มีทุนทางโลกุตตรธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในภพหน้าชาติหน้าอีก ฉะนั้นภูมิจิตภูมิธรรมนี่มันก็มีหลายระดับ ที่เราจะต้องให้โอกาสกันพุทธเจ้าจึงให้โอกาสทุกชนชั้น พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาสให้อภัย แล้วก็สามารถเอาประโยชน์ได้ทุกชีวิต ที่เข้ามาสู่การศึกษาแล้วก็ตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติ ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ เดี๋ยวเรื่องอินเดียค่อยว่ากัน เพราะว่า ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ได้เกิดประโยชน์ ตอกย้ำความไม่ประมาทในการเป็นอยู่ ทั้งคุณยายด้วยทั้งญาติโยมที่ติดตามฟัง ทางเฟซทางอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นธรรมะเครื่องเตือนใจ วันละเล็กวันละน้อยก็ยังดีตามกำลังของผู้เทศน์ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ